สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ ยันมา สี่สิบเก้า แรงมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นยันมา สี่สิบเก้า แรงรถสวยเลยครับ นี่ครับ ดู กระทะสียังเดิมๆนะครับ แสดงว่ารถมาจากไร่นะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดรถมาจากไร่แน่นอนคันนี้ครับ ราคาไม่แพงเลยครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนี่มีใบมีดไดหน้า แล้วก็มีผานหลังอยู่ด้านนู้นนะครับครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด เราเรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ เยอะแยะมากมายเลยนะนี่ครับ สภาพสวยเดิมมากครับ สีเดิมๆเลยนะครับคันนี้ครับ ดูกระทะครับ รอยมาร์คสีน็อตยังอยู่เลยนะครับ สวยมาก นี่ครับ ตามที่ผมคาดไว้ไม่ผิดครับ สะดือยังไม่เคยเปิดเลยนะ สภาพสวยมากเลยครับคันนี้ สตาร์ทแล้วขับดูครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำ ห้าพัน บาทครับคันนี้ครับ หน้าไปเลย ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับนะ ส่งฟรีสามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำ ห้าพัน บาทครับนี่ครับ แอล ห้าสิบ ก็มี สี่เจ็ด เอส พี ก็มีช่วงนี้รถกำลังเยอะครับ เพราะว่าการขายนี่ตั้งแต่มาตั้งแต่โควิดมานี่ ลูกค้าจะซื้อทางออนไลน์กันตลอดนะครับนะ โอเคเดินหน้ามา โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ